สวัสดีเพื่อนชาวเฟซบุ๊กและผู้ติดตามของเจ๊เต๋าบางปูทุกคน คลิปนี้ฝากถึงเน็ตไอดอลคนหนึ่งที่ชื่อเฟซว่าอเล็กซานเดอร์เบลเซลตาเจลตันก็ลาลาลาโลเปสท็อปซี่เกียรติที่หกสิบเก้า พูดชื่อมันไม่หมดเพราะเกลียดขี้หน้ามัน เดี๋ยวจะเมาส์มอยอะไรให้ฟัง มันเป็นคนที่ชอบกินฝรั่ง มันชอบไปถนนข้าวสาร กินฝรั่งให้ให้ฝรั่งเขาเย เป็นกระเทยที่แบบว่าสกปรกมาก สู้เจ๊เต๋าบางปูไม่ได้เป็นกระเทยที่สะอาด และบริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่อีกอย่างฝรั่งฝรั่งอ่ะหืมชีเขาเลือกผู้ชายเข้าใจไหมอเล็กก็เหรอ โบเดี๋ยวจะบอกว่าโบมาก เจ๊อะตดดังปี๊ดเนื้อแนบเนื้อ แต่อเล็กอะกระเทยเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ตดดัง รูโบมาก อืมเป็นกระเทยที่รูโบจริงๆกูนึกว่าถ้ำ FC ดูคลิปนี้แล้วฝากไปบอกด้วยนะ ชื่อเฟซอเล็กซานเดอร์เบลอะไรสักอย่างอ่ะเพราะเจไม่ชอบขี้หน้ามัน ช่วยเจด้วยนะ ใครอยู่ข้างเจ คอมเมนต์ได้เลย เพราะมันด่าเจไม่ดูคลิปมันนี่มันด่าเจแบบเจแบบ นั่งร้องไห้ เจเสียใจนะเว้ย